ในโลกยุคดิจิทัลที่ผู้บริโภคหันมารับรู้ข้อมูลข่าวสาร และทำธุรกรรมผ่านโลกออนไลน์ ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จต่างต้องปรับตัวเข้าหาผู้บริโภคด้วยวิถีใหม่ ผ่านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเป็นเครื่องมือ Ready Planet คือหนึ่งในผู้อยู่เบื้องหลังแห่งความสำเร็จของธุรกิจยุคใหม่ โดยเป็นผู้ให้บริการแพลตฟอร์มการขายและการตลาดดิจิทัล ที่พร้อมจะสนับสนุนผู้ประกอบการไทย
จากจุดเริ่มต้นที่ผมอยากลองทำเว็บไซต์เป็นของตัวเองเพื่อเป็นงานอดิเรก แต่หลังจากที่ได้ศึกษาและทดลองทำไปได้สักระยะหนึ่งพบว่าการทำเว็บไซต์ยากกว่าที่คิด จึงเกิดเป็นไอเดียในการพัฒนาแพลตฟอร์มสร้างเว็บไซต์สำเร็จรูป ที่ผู้ใช้ไม่ต้องมีความรู้ทางเทคนิคและการออกแบบ
พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ครับท่านผู้ชม Are you ready อันนี้ไม่ใช่เพลงนะครับ แต่ผมจะบอกว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเรามีบริษัทที่จะจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็พร้อมที่จะเข้าเทรดบริษัทหนึ่ง ก็คือบริษัท Ready Planet นะครับ ซึ่งบริษัทนี้มีจุดเด่นก็คือสภาพคล่องสูง เพราะว่ารับเงินจากลูกค้าล่วงหน้าแล้วก็เป็นเงินสดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบริษัทนี้มีจุดเด่นอย่างไรนะครับ ซึ่งก็เขาจะเปิดจองหุ้นนะครับ ในวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กุมภาพันธ์นี้นะครับ ตามมาเลย ครับท่านผู้ชม
Ready Planet เป็นบริษัทที่ให้บริการแพลตฟอร์มการขายและการตลาดดิจิทัลนะครับแบบ all in one หรือเราเรียกว่า Ready Planet All in one Platform นะครับซึ่งประกอบไปด้วยเครื่องมือในการทำการตลาดดิจิทัลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเว็บไซต์นะฮะเรื่องโฆษณาออนไลน์ระบบบริหารความสัมพันธ์ลูกค้านะฮะรวมถึงระบบจองโรงแรมโดยตรงนะฮะก็บริษัทให้บริการในลักษณะที่เป็นเป็นแพ็กเกจการให้บริการแบบ subscription นะครับหรือเป็นผู้พัฒนาตัวแพลตฟอร์มที่เป็นลักษณะ all in one platform ด้วยตัวเองนะครับซึ่งก็คือมันจะมีระบบโปรแกรมต่างๆนะครับที่ทำงานร่วมกันแบบเชื่อมโยงกันนะครับซึ่งผู้ให้บริการในประเทศไทยโดยส่วนใหญ่ที่เป็นบริษัทในประเทศไทยอาจจะให้บริการไม่ได้ครบสามด้านเหมือนที่บริษัทให้บริการนะครับซึ่งคู่แข่งอาจจะเป็นบริษัทจากต่างประเทศแต่ว่าบริษัทเองก็มีค่าใช้จ่ายในการใช้บริการที่ค่อนข้างต่ำกว่ามากนะครับนะครับแพลตฟอร์มของบริษัทนะฮะถูกออกแบบมาให้รองรับกับธุรกิจไทยโดยเฉพาะนะฮะซึ่งก็ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงนะฮะนอกจากนั้นนะครับบริษัทเองก็ให้ความสำคัญเกี่ยวเรื่องการระบบความปลอดภัยของข้อมูลนะฮะในกรณีลูกค้ามาใช้ระบบแล้วก็มีทีมงานที่ให้บริการหลังการขายแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ ธุรกิจของบริษัทเป็นลักษณะ ที่ เป็นรายได้แบบ recurring นะครับดังนั้นทำให้ บริษัทมีสภาพคล่องนะฮะในการเงินสำรองที่เป็นเงินสดค่อนข้างมากเพราะว่าลูกค้า เวลาจะใช้บริการโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการชำระเงินมาแบบล่วงหน้าเป็นส่วนใหญ่ นะครับแล้วก็ การหาลูกค้าก็เป็นลักษณะการหาลูกค้าใหม่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยบริษัทเองก็สามารถหาลูกค้าใหม่ด้วยแพลตฟอร์มที่เป็นแบบ all in one เนี่ย เป็นลูกค้าที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ดังนั้นเขาก็จะจ่ายค่าบริการต่อเป็นรายเดือนหรือเป็นรายปีเนี่ยที่สูงขึ้นนะครับ นั้นก็จะสามารถทำให้บริษัทสามารถขยายการเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เป็นแบบมั่นคงครับบริษัทเองก็ปัจจุบันไม่มีหนี้จากสถาบันการเงินนะครับแล้วก็ลูกค้าโดยส่วนใหญ่อย่างที่บอกนะฮะก่อนจะใช้บริการก็จ่ายเงินมาล่วงหน้าบริษัทก็ค่อยๆบันทึก เป็นเงินรับล่วงหน้าแล้วค่อยๆทยอยรับรู้รายได้ไปทีละเดือนทีละเดือนนะฮะ ดังนั้นถ้าบริษัทสามารถหาลูกค้าใหม่มาเติมในฐานลูกค้าได้เพิ่มขึ้นนะฮะรายได้มันก็จะทยอยเติบโตขึ้นนะฮะโดยสภาพคล่องค่อนข้างสูงฮะ ครับหรือว่ามีลูกค้าค่อนข้างหลากหลายกลุ่มนะครับซึ่งกลุ่ม ธุรกิจที่มาใช้บริการเนี่ยก็จะมีตั้งแต่กลุ่มธุรกิจที่เป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับธุรกิจสุขภาพความงามนะครับธุรกิจที่เป็นสินค้าอุตสาหกรรม ธุรกิจที่เป็น บริการเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มนะครับ รวมถึงเรียกได้ว่าหลากหลายกลุ่มธุรกิจเนี่ยถือถือเป็นลูกค้าของบริษัทนะฮะ ครับแล้วก็เราจะแบ่งกลุ่มลูกค้าเป็นสามกลุ่มนะครับจากจากที่หลากหลายประเภทธุรกิจเนี่ยกลุ่มแรกคือกลุ่มที่เป็นเรียกว่า lead generation นะครับขออนุญาตอธิบายนิดนึงตรงนี้นะครับ lead generation คือกลุ่มธุรกิจที่ต้องการหาลูกค้าผ่านช่องทางออนไลน์ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีสินค้าขายผ่าน shopping cart นะครับซึ่งกลุ่มนี้ต้องการอะไร กลุ่มนี้ต้องการให้คนรู้จักสินค้าและบริการของบริษัทแล้วก็ติดต่อเข้ามาอย่างเช่นเขาอาจจะเป็นบริการกำจัดปลวกอย่างเงี้ยหรือเป็นบริการอสังหาริมทรัพย์เปิดโครงการคอนโดใหม่ต้องการให้คนค้นหาอสังหานั้นๆแล้วก็ติดโทรติดต่อแชทเข้ามา กลุ่มนี้เราเรียกว่าเป็นกลุ่ม lead generation เนี่ยต้องการ lead เพื่อให้ทางเจ้าที่ฝ่ายขายไปดำเนินการการขายต่อ นะครับกลุ่มที่สองจะเป็นกลุ่ม e-commerce นะฮะซึ่งกลุ่มนี้ก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาก็คือว่าจะเป็นธุรกิจที่มาเปิดเป็นร้านค้าออนไลน์นะฮะเรียกว่าเป็น e-commerce มีสินค้าขายผ่านหน้าเว็บไซต์มีระบบ shopping cart มีการชำระเงินออนไลน์กลุ่มนี้ก็จะมีบริการส่งของนะฮะ กลุ่มที่สามจะเป็นกลุ่มธุรกิจที่ท่องเที่ยวที่เป็นโรงแรม เพราะบริษัทเองมีระบบจองโรงแรมซึ่งพัฒนามาสำหรับโรงแรมไทยที่ต้องการให้ลูกค้าหรือผู้บริโภคได้จองตรงเข้ามา จะได้มีการลดค่าใช้จ่ายในการจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับเว็บไซต์ที่เป็นตัวกลางในการรับจองนะฮะหรือเรียกว่าเว็บ โอ ที เอ นะครับซึ่งปัจจุบันก็จะมีค่าธรรมเนียมในการเก็บค่าคอมมิชชั่นค่อนข้างสูงนะฮะ ถ้าเกิดโรงแรมมีช่องทางของตัวเองมีเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของตัวเองในการเปิดรับจองโดยตรงเนี่ยโรงแรมก็จะประหยัดต้นทุนแล้วก็ทำให้กำไรสูงขึ้นนะฮะ แรกคือถือว่าเป็นการยกระดับมาตรฐานนะครับของการทำธุรกิจของบริษัทนะครับ เพราะว่าการจะเข้าบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ได้เนี่ยก็ต้องผ่านมาตรฐานการควบคุมภายในนะครับ การประสานประโยชน์สำหรับผู้มีส่วนได้เสียกลุ่มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้ถือหุ้นนะครับพนักงานแล้วก็กลุ่มประชาชนทั่วไปที่เป็นที่เป็นลูกค้านะครับ นอกจากนั้นนะครับ บริษัทก็จะใช้เงินทุนนะฮะที่ได้จากการระดมทุน ไอ พี โอ เนี่ยไปพัฒนานะครับตัวแพลตฟอร์มของบริษัทเนี่ยซึ่งถือเป็นอนาคตที่สำคัญของบริษัทนะฮะ คือจะใช้งบประมาณประมาณ ห้าสิบ ล้านนะครับ ไปพัฒนาแพลตฟอร์ม Ready Planet All in One ให้มีความสามารถสูงขึ้นนะครับ มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นใน สาม ด้านนะครับ ด้านที่ หนึ่ง ก็คือจะทำให้ระบบแพลตฟอร์มของ Ready Planet เนี่ยมีความสามารถในการทำการตลาดแบบเรียกว่า personalized marketing ฮะ การสื่อสารการตลาดปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่สามารถสื่อสารให้ทุกคนเห็นทุกข้อความเหมือนกันนะฮะเราจำเป็นจะต้องมีการปรับการสื่อสารให้ทำการตลาดให้แต่ละคนเห็นข้อความตามความสนใจของแต่ละคนนะฮะ ซึ่งการตลาดในยุคใหม่แบบนี้เราเรียกว่า personalized marketing นะครับ การตลาดสื่อสารเฉพาะบุคคลนะฮะ อันที่สองนะครับคือการลงทุนในเทคโนโลยีที่เรียกว่า marketing automation นะครับ การตลาดแบบอัตโนมัตินะครับ เป็นเครื่องมือคล้ายๆเป็นหุ่นยนต์นะฮะมาช่วยนักการตลาดในการทำการตลาดนะครับ ส่วนที่ สาม คือลงทุนในเรื่อง data analytics นะฮะ ระบบซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ข้อมูลนะฮะ ข้อมูลลูกค้าของแต่ละธุรกิจที่มาใช้บริการเนี่ยเพื่อให้ธุรกิจสามารถมีความเข้าใจลูกค้าได้ ลึกซึ้งมากขึ้น จะสามารถนำไปใช้ในประโยชน์ในการยกระดับการขายและการตลาดได้ดีขึ้นนะครับณวันนี้นะครับก็ทาง ร่วมกับบริษัท Underwriter นะครับก็ได้มีการ กำหนดราคานะครับอยู่ที่เจ็ดบาทสามสิบสตางค์นะครับต่อหุ้นนะครับ ก็มีหุ้นที่จัด จำหน่ายใน ไอ พี โอ ครั้งนี้ สามสิบห้า ล้านหุ้น เปิดจองจริงๆก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่นะครับเป็นวันแห่งความรัก สิบห้า แล้วก็ สิบหก ครับ สามวันนะครับ บริษัท Ready Planet ก็ถือเป็น ดำเนินธุรกิจมากว่า ยี่สิบสอง ปีนะครับ ถือเป็นบริษัทตั้งแต่อินเทอร์เน็ตยุคแรกๆเริ่มแรกนะครับ จากการให้บริการเครื่องมือตัวแรกคือเว็บไซต์สำเร็จรูป แล้วค่อยๆ ขยายพัฒนาต่อยอดมาจนเป็น Ready Planet All in One ในปัจจุบัน ใน ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยบริษัทเองก็มีโอกาสได้รับใช้นะครับให้บริการธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลาง เอส เอ็ม อี จำนวนมากนะครับ ก็หลายธุรกิจก็ประสบความสำเร็จเติบโต ยิ่งใหญ่นะครับ บริษัทเองมีความภูมิใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ของการสนับสนุนธุรกิจไทยนะครับ วันนี้บริษัทเองพร้อมแล้วนะครับที่จะเป็นทางเลือกหนึ่งให้กับนักลงทุนไทยนะครับ ที่อยากจะลงทุนในบริษัทที่เป็นเทคโนโลยีสัญชาติไทย แล้วก็ตั้งใจทำเพื่อธุรกิจไทยด้วยกัน ขอบคุณครับ
ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่มีความน่าสนใจหุ้นหนึ่งนะครับท่านผู้ชม แล้วก็คาดว่าจะเทรดในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ที่สำคัญนะครับ ก็คือทุกการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนโปรด หาข้อมูลและไตร่ตรองก่อนตัดสินใจการลงทุนนะครับ ขอให้โชคดีในการลงทุนทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ